ขั้นอารมณ์กันสักนิดหนึ่งไหมครับ
ค่ะ
ไปกันที่ อะไรที่เป็นแสงสีและเส้นเสียงแถวๆ ไอคอนสยามกันนิดนึง
ใช่ค่ะ เขาจะมีการจัดงานที่ชื่อว่า Thailand Digital Arts Festival สองพันยี่สิบสอง นะคะ ระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ใครที่สนใจงานศิลปะห้ามพลาดเด็ดขาด เขาบอกว่างานนี้เป็นงาน digital art ครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย มีศิลปินไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ชีวิต นำผลงานศิลปะมานำเสนอ เพราะงั้นไปติดตามรายละเอียดจากรายงานชิ้นนี้พร้อมๆกันค่ะ
ครับ ครับ
ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญกับการสร้างสรรค์งาน digital art ครั้งแรกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยความร่วมมือระหว่างบริษัทสยามพิวัตรจำกัด บริษัทไอคอนสยามจำกัด ร่วมกับพิพิธภัณฑ์บ้านดำ ของดรถวัลย์ ดัชนีศิลปินแห่งชาติ กสิกร เอ็กซ์ ผู้สร้างสรรค์ Coral Platform เอ็น เอฟ ที Marketplace และบริษัทแพลน บี Media จำกัดมหาชน พร้อมด้วยศิลปินไทยชั้นนำที่มีชื่อเสียงระดับโลกอีกกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ชีวิต ร่วมกันจัดงาน Thailand Digital Art Festival สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกของโลกที่จะมีการนำผลงานศิลปะมาจัดแสดงในรูปแบบผลงานจริง และรูปแบบไฟล์ดิจิตัล โดยจะมีผลงานมาร่วมจัดแสดงมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ชิ้น และได้รับเกียรติจากคุณประเมศงามพิเชษฐ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในงานแถลงข่าว
ซึ่งถือว่าเป็นงาน digital art ครั้งแรกในประเทศไทย และก็เป็นครั้งแรกของทวีปเอเชียด้วย
ในมุมของสยามพิวัตรเรานำเสนอประสบการณ์ที่แปลกใหม่ให้กับลูกค้าอยู่ตลอดเวลา ศิลปะเนี่ยเป็น part of life ของทุกๆคน แล้วก็เป็น part ที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำให้เรามีชีวิตที่อยู่ได้อย่างมีความสุข เราจึงมองเห็นถึงความสำคัญของการจัดงาน เอ็น เอฟ ที เนี่ยมีการรวมทั้งผลงานที่เป็น physical art แล้วก็ digital art ประกบคู่ไปด้วยกันเนี่ยผมเคยเห็นที่เนี่ยเป็นที่แรก
ความยากคือการอธิบายให้เขาเข้าใจเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ซึ่งมันเป็นอีกโลกหนึ่งจริงๆ เพราะศิลปินรุ่นอาวุโสเนี่ยเขาไม่เข้าใจเลย งานนี้เราเราพลีชีพให้กับวงการศิลปะจริงๆ เราอยากให้ศิลปินทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเจ้าภาพ พอมันเป็นงานใหญ่ระดับโลกขนาดนี้ผมเชื่อว่ามันมีแรงพอที่สามารถที่จะขยับโลกได้ แล้วคนที่เขามองเข้ามาอีกซีกโลกหนึ่งเนี่ยเขาจะเห็นในสิ่งที่เราทำ
ตัว เอ็น เอฟ ที เป็นอุตสาหกรรมที่เพิ่งเกิดมาเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็เติบโตอย่างก้าวกระโดด ศักยภาพของมันเนี่ยมันคือศักยภาพในการที่จะปลดล็อกโลกของศิลปะ เปิดโอกาสให้กับศิลปิน ดังนั้นนะ เค เอ็กซ์ สร้าง Coral โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะนำพาศิลปิน ทั้งศิลปินระดับชาติ ศิลปินรุ่นใหม่ เพื่อจะทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างสู่ global communities นะครับ
โดยผลงานจะจัดแสดงระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เจริญนครฮอลล์ชั้น เอ็ม และ Icon Art and Culture Space ชั้น แปด ไอคอนสยาม
เอาละครับเอาละครับย้ำนะฮะระหว่าง ห้าถึงยี่สิบ มีนา ไอคอนสยามเขาจัดงานที่ชื่อว่า Thailand Digital Art Festival สองพันยี่สิบสอง ในงานน่าสนใจนะผมตั้งใจจะไปเหมือนกัน
อืม
ในงานเนี่ยในงานเนี่ยเขาจะนำเสนอ ผลงาน ของศิลปินไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก ทั้งผลงานในรูปแบบของผลงานจริง และผลงานในรูปแบบของไฟล์ดิจิทัลโอ้ย
ใช่ ก็ถือว่าเป็นงาน digital art ครั้งแรกที่จัดยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย
ไอ้ไฟล์ดิจิทัลตรงนี้นี่แหละ มันจะเป็น
อืม
springboard ที่ก้าวไปสู่ เอ็น เอฟ ที
ใช่ แล้วรู้ไหมผลงานที่
ใช่ใช่เอ็นเอฟ ที
ใช่แล้วผลงานที่ร่วมจัดแสดงครั้งนี้นะ หนึ่งพันสามร้อย ชิ้นผลงาน
โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ
น่าสนใจทีเดียว แต่วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ